พาเลาะชมสวนแล้ว
ต้มต้มสวน
ย่างจนเมื่อยพุ่นละจ้า <laughs> โอ้ยกล้วยคืองามคักดิฮะ
เว้ยบัก
อืม
บักฮุ้งกระดกอยู่
โอ้ยมาเบิ่งบักฮุงมาเบิ่งบักฮุงพี่น้อง
มีบักฮุ้ง
พุ่นน่ะต้นบักฮุงแล้วน่ะ พุ่นน่ะอีกต้นหนึ่ง โอ้ย ใกล้น้ำพ่อน้ำ ต้นม่วงก็มีจ้ะพี่น้อง
ก็ ม่วงม่วงก็มี
ม่วงหมากใหญ่เห็นบ่นี่
ม่วงบักพันใหญ่พันหอนลงไม้
โอ้
ม่วงแก้ว
ม่วงแก้ว
เออ
ย่างส้มสวนจนเมื่อยพุ่นละ
ทุเรียนนี่บ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่ปุ๋ย
อืม ทุเรียนบ่ได้ผลปานใดจ้ะพี่น้อง
บ่บ่ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
มาหันใส่ปูนใส่ปุ๋ยเนาะ
อืม เพราะว่าบ่เคยปลูกก็จะว่าเริ่มปุ๋ยใส่แล้ว
เออ เอายางใหม่ก่อน
เริ่มเริ่มปุ๋ยใส่แล้ว
อืม
เออสตอ
ใส่สตอ
นี่นี่สตอก็ปรุงแล้วผมบอก
โอ้สตอนี่สิได้ผลดีเด้อนี่สตอน่ะ
ว่าสตอสตอ
อืม
สตอนี่คือง่ายอยู่เป็นไง
อืมสตอนี่เพิ่นบอกห้าปีเด้อได้ผลผลิตน่ะ
ปลูกแล้วสิบสองต้น
บ่โอ้ผุนต้นหนึ่ง
คือปุ่นคือปุ่นเป็นระยะอยู่ปุ่น
ปลูกเงาริมห้วยไปเลยบ่จ้ะ
อ่า
สตอ
ถามว่า ใช้คุ้มหวยไปเลย
อืม
คุ้มหวยไปเลย
เงาะลำไยสิลงบ่จ้ะเงาะลำไย
ลำไยอันล่องกอง
อืม
สาระ
อ่า
สาระ สายน้ำผึ้ง
ต้นสตอแล้วจ้ะ
สาระใหม่พันสายน้ำผึ้ง
พูน่ะน้ำ อุดมสมบูรณ์คัก บ่อึดบ่อยาก
ฟักทองเนี่ยพันเมืองการพันสีเมือง
จ้า
นี่กำลังเป็นหมากทองกับปั้น
โควิดมากกับบ่ย่านเนาะจ้ะเนาะ บ่อึดกิน
อืมบักบักเออพันเมืองการเนี่ยกำลังทองกับปั้นเนี่ย
ใส่
นี่
เอ
พันเมืองการ
อ
พันสีเมืองกำลังลมภูมิ
อืม
พันสีเมืองกำลังลมภูมิ บักเออกำลังปลูกไม้ก็มีกำลัง ทำภูมิกำลังลมภูมิ
จ้า โอ้เนี่ย
กำลังลมภูมิ
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ชุดแรกกำลังทอกับปั้นบักอือ รู้สึกว่ากล้วยน้ำว้ามันงาม
จ้า งามคักเนาะ
งาม
โอ้ย กล้วยขายโลจักบาทจ้ะกล้วย
กล้วย กล้วยแล้วแต่หวีหวีตั้งแต่เก้าบาททอดห้าสิบบาทกล้วยน้ำว้า
อืม
อ่า แต่หวีใหญ่หน่วยใหญ่ ไปขายวันนี่มีเชี่ยหนึ่งได้ หวีห้าสิบบาท
โอ
หวีไทยนี่สี่สิบบาท
้ โอ้
กล้วยไข่ได้หวีห้าสิบบาท
จ้า
ไปขายวันนี่
เศรษฐกิจพอเพียง
หยุดพอเพียง
มีทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ใส่
อัน
ไปไป
มันนี่ดก
พาไปมองมันดกๆพุ่นละ
นี่จะด้วยยังไง
ปลูกไม้ก็มีจ้ะพี่น้อง
ยังไง
ฟักทองเรา
ยังไงไม่มี นี่มะละกอ
อืม
นี่นี่บักแข้งบักแข้งพ่วงบ่
เออมะเขือพวง
บักแข้งเขือพวงเห็นบ่
อืม
มันไม่ใช่มองมองดูลงดู
โอ้
เห็นบ่เป็นมุมมุมนี่ดู
อืม คุณนะพี่น้อง
ยกบ่มึงดู
ดกนอนโคโลคิเลอยู่บัดนี้
ปลาลงโม่
โอ้
ปลาลงโม่เห็นบ่
ดกคักดกดกดก
เห็นบ่ ด้วยนี่ถ้าเขาได้สามโลกว่านี่
หน่วยนี่นะจ้ะ
นี่นี่สามโลกว่า
สามโลกว่า
สามโลกว่านี่
ป๊า ด
เห็นบ่ สามโลกว่า
เดี๋ยวเบิ่งใบแห้งแล้ววันบ่มีหมากเนาะ
เออนี่นี่เลยนี่
คุณน่ะ
นี่นี่บ่
อืม เราขยันคักเด้อเราขยันที่สุดเลย
นี่นี่เห็นบ่
คุณน่ะ พี่น้องจ๋า มีแต่หน่วยใหญ่ๆมันพ่อปุ๋ยเนาะ
พ่อน้ำ
พ่อปุ๋ยพ่อน้ำ
คือพ่อน้ำพ่อปุ๋ยแล้วก็ต้องเอาใจใส่นะ
อืม อืม
ถ้าบ่เอาใจใส่มันก็ขาดทุน
จ้า
บ่คุ้มค่าเสียเวลา
คุณน่ะน้ำเราหมุนตุหลิวตุหลิวอยู่คุณ
ต้องใส่สปริงเกอร์เพราะว่า เผาเลยต้องหาแนวสมัย
จ้า